ในดินแดนแสนประหลาดเฟอร์ทิเลีย เมืองแห่งการเกษตรที่ขึ้นชื่อว่ามีผลผลิตมากที่สุดในโลก ไม่มีอะไรจะโด่งดังไปกว่าถั่ว ที่นี่ชาวเมืองชอบกินถั่ว ไม่ว่าจะถั่วลิสง ถั่วเขียว ถั่วดำ ถั่วแดง ทุกถั่วที่มีอยู่ในโลก รวมถึงถั่วที่พูดได้ วันหนึ่งขณะที่อลัน ชายหนุ่มผู้ชอบตั้งคำถามกับทุกสิ่งในชีวิต เดินเตะหินในทุ่งหญ้าเพราะหมดไฟ เขาได้เผลอเหยียบเข้าไปบนบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เขาสะดุดล้มโครม โอ๊ย เจ็บนะเจ้าคนซุ่มซ่าม เดี๋ยวเถอะข้าจะทำให้เจ้าเห็นว่าการเดินเตะถั่วมันแย่ขนาดไหน อลันรีบลุกขึ้นมาดู เขาก็ต้องอึ้งไปทันที เพราะตรงหน้าเขาคือถั่วลิสงตัวเล็กๆที่พูดได้ และดูเหมือนจะโกรธสุดๆจะด้วย ขอโทษที่ นายพูดได้เหรอ อลันถามด้วยความตื่นเต้น ก็ใช่นะสิ ฉันชื่อพีนัท ถั่วพูดได้ ข้าคือสุดยอดแห่งถั่วที่ทั้งฉลาดและมันทุกเม็ด
ลันหรี่ตามองพีนัทแล้วเจ้าจะทำให้ฉันรู้สึกมันยังไง
ดูเหมือนจะหมดไฟ เอาอย่างนี้ข้าจะเล่าเรื่องชีวิตของข้าให้ฟัง แล้วเจ้าเองจะต้องรู้สึกมันขึ้นแน่นอน พีนัทพูดพลางยืนเท้าสะเอว แม้มันจะไม่มีขาก็ตาม
อลันพยายามกลั้นหัวเราะ แต่ก็ปล่อยเสียงหัวเราะออกมา เมื่อคิดว่าเขากำลังสนทนากับถั่ว เอาละว่ามาข้าหมดไฟจนถึงจุดที่ต้องฟังถั่วแล้ว พีนัทเล่าชีวิตอันแสนตลกของตัวเอง ข้าคือถั่วที่ถูกปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ ได้ว่าจะได้เจอแสงแดดทุกวัน แต่ไม่เลยข้าต้องใช้ชีวิตท่ามกลางเงามืด แถมยังถูกแมลงมาวิ่งข้ามหัวทุกวัน อลันเริ่มขำ แล้วเจ้าทำยังไง ข้าก็แค่รอ รอจนวันหนึ่งข้าถูกชาวนาขนขึ้นมา แล้วข้าก็คิดว่า นี่แหละ ถึงเวลาของข้าแล้ว แต่ชาวนากลับโยนข้าลงไปในหม้อข้าว แถมยังมีถั่วอีกหลายร้อยเม็ดในนั้นด้วย ข้าต้องต่อสู้เพื่อจะไม่ถูกต้มเปื่อยไปพร้อมพวกมัน อลันหัวเราะออกมาดังลั่น แล้วเจ้ารอดมาได้ยังไง
ข้าหนีออกมาได้ตอนที่หม้อล้นน้ำ กระโดดตูมลงพื้น แล้วกลิ้งไปกลิ้งมา จนข้าก็กลายมาเป็นพีนัทที่เจ้ากำลังคุยอยู่ตอนนี้ไง
อลันหัวเราะหนักกว่าเดิมจนท้องแข็ง แล้วเจ้ามันตรงไหนเนี่ย
พีนัทยืนตรงแล้วประกาศด้วยเสียงหนักแน่น มันสิ ข้าผ่านมาทุกความยากลำบาก ถ้าข้าทำได้ เจ้าก็ต้องทำได้ ถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นแค่คนธรรมดา แต่ถ้าเจ้าคิดว่าชีวิตมันสนุกเหมือนการต่อสู้ในหม้อต้ม เจ้าจะมีไฟขึ้นมาทันที อลันนั่งฟังพลางขำ พลางคิด ถั่วนี่พูดเข้าท่าดีแฮะ เขาตั้งใจใหม่ แล้วกลับมามีพลังใจเต็มเปี่ยม ในการทำสิ่งที่เคยฝันไว้ในที่สุด เมื่ออลันหายหมดไฟแล้วกลับมามุ่งมั่นกับชีวิตอีกครั้ง เขาก็หันไปหาพีนัท
ข้าคงต้องขอบใจเจ้าที่ทำให้ข้ากลับมามีไฟอีกครั้ง พีนัทยิ้มกว้าง จำไว้เมื่อไหร่ที่เจ้าหมดไฟ อย่าลืมนึกถึงถั่ว เพราะถั่วมันทุกเม็ด
อลันหัวเราะลั่น ข้าจะจำไว้นะ เจ้าถั่วมันทุกเม็ด มันทุกเม็ด